สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายทั้งสิ้น สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ คนประกอบด้วยคณะวิทยาศาสตร์คณะอักษรศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าคำว่าอิสระทางความคิดต้องอิสระทางความคิดเป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการจนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่นถือความคิดของตนเป็นใหญ่ จริงอยู่คำว่าอิสระแปลว่าเป็นใหญ่เป็นไทยแก่ตัวไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่ความเป็นใหญ่ทางความคิดไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ความคิดรอบด้านจะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ต้องอาศัยการสะสมความรู้กลั่นกรองไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัดจึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิดนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิดบังคับบัญชาความคิดได้การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐานไม่ฟังความคิดผู้อื่นไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่เรียกได้ว่าเป็นทาสของความคิดถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำเมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อนอาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยฆ่าฟันกัน บัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมากจึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่าจะได้รู้จักใช้ความคิดรู้จักไตร่ตรองฟังความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักเสาะแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่าความคิดอ่านของตนถูกต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเป็นคุณต่อบ้านเมือง องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์สิบรูปถวายพรพระ จบแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นให้ทายาทประเคนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เข้ารับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก ถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีได้กราบถวายบังคมลาออก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและการพัฒนาเยาวชนมาโดยตลอดเป็นที่รักและเคารพนับถือของคณะครูลูกศิษย์และบุคคลที่ได้รู้จักใกล้ชิด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกมงคลชัยวีระและสิบโทอดิศรมาศแก้วเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขับรถจักรยานยนต์คว้าระเบิดไปบอมใส่ณบริเวณป้อมรักษาการตลาดกลางการเกษตรและห้องเย็นจังหวัดปัตตานีบ้านตลาดบ่อทองหมู่ที่หกตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายอิงยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทหารทั้งสองรายรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ